ราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแม่เสียงไม่ได้อัดนานนะครับ เสียงเปลี่ยนเพราะว่าเป็นหวัดด้วยนะ <laughs> โอเค อาจจะมาช้าหน่อยวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับอ๋อลืมเติม X ด้วย วันนี้นะครับเมื่อประมาณช่วงเที่ยงคืนหรือกี่โมงไม่รู้ผมหลับไปแล้ว <laughs> มีอัปเดต 2 นะครับแบบนี้นะครับเป็นอัปเดตอีเวนต์ฤดูร้อนนั่นเองนะครับ หรือซัมเมอร์นะครับที่ทุกคนเคยเจอในภาคธรรมดานั่นเองนะครับ อ่ะเรามาอ่านรายละเอียดกันเลยนะครับ อัปเดตอีเวนต์ฤดูร้อนนะครับ Summer Event Update นะครับ เพิ่ม raid Summer นั่นเองนะครับ raid 6 คนแบบใหม่นะครับ ถูกเพิ่มขึ้นมาที่ล็อบบี้เรียบร้อยแล้วธาตุของ raid นะครับจะถูกเปลี่ยนนะครับทุกๆ 4 ชั่วโมง รางวัลที่ได้รับนะครับจากการลง raid Summer นี้นะครับ ก็คือเหรียญ Summer EXP ทีมนะครับพีคนเดียวนะครับ แล้วก็ มีโอกาสสุ่มได้ unit 5 ดาวด้วยนะครับ ก็คือ Crocodile นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครหมอกนะครับ ต่อมานะครับ Summer Shop นะครับ ร้านค้า Summer ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะสามารถใช้เหรียญ Summer นะครับ ที่ลง raid ได้เนี่ย เอามาแลกของนี่นะครับเหรียญ Summer นะครับ จะถูกแลกได้ที่หน้า ทางลง Trial นะครับ จะเป็นคุณลุงนะครับ ผมขาวๆนั่งอยู่บนม้านั่งนั่นเองนะครับ นี่ครับ Summer Shop ก็จะมีของให้แลกดังนี้นะครับ มีผลไม้ มีโรกาฟู้ด มีโดมานะครับ มีอะไรเนี่ย Surfing Summon นะครับ ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ โคร กลุ่มใบแรกCrocodile นั่นเองนะครับ อันนี้มีเหรียญให้ซื้อสำหรับสายทูนั่นเอง เป็นของขี่ใหม่นะครับ เป็น เซิร์ฟ นะครับ ดอกไม้ไฟ อีเวนต์นะครับ ซึ่งสามารถใช้เหรียญในการแลกได้ แลกได้ไม่หมด น่าจะเป็นของเอาไว้ EVO หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นของไว้ Ascendant นะครับ เป็นของไว้อัพขั้น สามารถแลกได้ 14 น่าจะใช่ฮะ น่าจะใช่ อาจจะ อันนี้ก็เป็นส่วนของร้านค้า Summer นะครับ เพิ่มระบบดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับดอกไม้ไฟนะครับ จากการเล่นด่านหรือไม่ก็ raid อะไรก็ตามนะครับ ดอกไม้ไฟเนี่ยมีฟังก์ชันเนี่ยคล้ายๆกับถุง Void Bag นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นถุงที่เราได้จากการลง Infinite นั่นเองนะครับ ของในดอกไม้ของคิซาเมะนั่นเองนะครับ แล้วก็มิซุโนะเรื่อง เซเลอร์มูนนะครับ แล้วก็ยูนั่นเองนะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ และมีจำกัดเพียงแค่อีเวนท์ทีมโจรสลัดกับมารีนนั่นเองนะครับให้ทำ mission นะครับ หรือเล่นด่านเพื่อสะสมคะแนนให้กับทีมของตัวเอง การมีส่วนร่วมส่วนตัวนะครับ จะให้รางวัลเช่นกล่อง Summer 1กล่อง Summer 2กล่อง Summer 3นะครับ เป็นตัวละคร limited เช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคุยกับ NPC นะลุงที่นั่งบนม้านั่งนั่นเอง นี่นะครับ เมื่อกดคุยนะครับ ก็จะมี Summer Event ขึ้น ก็สามารถเล่นได้ อ๋อผมพิมพ์โจรสลัดนะครับ 2,000 แต้มเนี่ย คุณจะได้รับเพชรจำนวน 22,065 เพชรนะครับ ซึ่งเยอะ มากๆนะครับ สามารถสุ่มการันตีได้ 4 รอบเลยนะครับ แบบว่าเหมาตู้นะ สามารถเหมาตู้ได้ 4 ครั้งเลยนะครับ เยอะสุดๆ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็เป็นด่านใหม่นะครับ ด่าน 6 นั่นเอง ด่านใหม่นะครับ ก็จะเป็นด่าน 6 นะครับ แล้วก็ story ด่าน 3 ถึง 6 เนี่ย ก็จะถูกนำออกไปจาก Daily Challenge หรือ Challenge ประจำวันชั่วคราวนั่นเองนะครับ ด่าน 6 เนี่ย ก็จะเป็น City of York นั่นเองนะครับ อ่ะ มาในส่วนของโค้ดนะครับผู้ชม โค้ดแรกนะครับ ก็จะเขียนว่า UPD 2 นั่นเองนะครับ เมื่อ redeem แล้วเนี่ย ก็จะได้รับเพชร 400 นะครับ Trade Burner 30 Stat Dice 20 นะครับ โค้ดต่อมานะครับ ก็คือ Next Light Go 500K นะครับ เมื่อใส่แล้วเนี่ย ก็จะได้เพชร 400 Trade Burner 20 Stat Dice 10 ลูกบาศก์ม่วงนะครับ 3 แล้วก็ 1 โลกาฟูดนั่นเองนะครับ ต่อมา Thank you for like 1 2 3 นะครับ โค้ดนี้นะครับ จะให้เหมือนกับโค้ดเมื่อกี้นี้เลยนะครับ โค้ดที่ 2 นะครับ เมื่อ redeem แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมด 3 โค้ดนะครับ อัปเดตต่อมานะครับ แบนเนอร์และ unit นะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ เพิ่มแบนเนอร์ใหม่นะครับ Unbound Spider Boss นั่นเอง โคคุชิโบนะครับ ถูกย้ายไปที่แบนเนอร์ X นะครับ ส่วน Spider Boss นะครับ ถูกย้ายไปที่แบนเนอร์ Y Spider Boss เนี่ยก็คือ Lucifer นะครับ ของ เรื่อง Hunter x Hunter นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คิรัวนะครับ 5 ดาวนะครับ ถูกเพิ่มเข้ามา สามารถได้จากการ Evo คิรัว 4 ดาวเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ตัวใหม่เช่นเดียวกันนะครับ คิรัวกับกรเนี่ยสามารถ team up กันได้แล้วนะครับอัสตานะครับ 3 ดาวสามารถ Evo ได้เป็น 4 ดาวนะครับผม S นะครับ ถูก buff เรื่อง AOE หนักมากนะครับ ก็น่าจะเป็น meta เลยนะครับ น่าจะขึ้นเป็นระดับ Tier S ให้นะ ระบบปรับปรุงนะครับ มีการปรับปรุงระบบจับคู่นั่นเองนะครับ ระบบคิวเนี่ยดีขึ้นเพื่อให้รองรับผู้เล่นได้มากขึ้นนะครับ ระบบ auto upgrade ในด่านนะครับ ก็ปรับเปลี่ยน UI ใหม่นะครับทำให้เข้าใจง่ายใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆนะครับ จะมี EXP 4 นะครับ ฟรีนะครับ 5 ตัวนั่นเอง จากการทำ quest ประจำวันเสร็จนะครับ ถุง Void Bag เนี่ยถูกเพิ่ม cap นะครับจาก 99 เป็น 199 นะครับ มีการปรับราคาไอเทมบางอย่างนะครับ แล้วก็เพิ่มวัตถุดิบนะครับ เอาไว้ EVO ที่ Go Shop นะครับของ tier 1 และก็ tier 2 นั่นเอง ระบบ dungeon นะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ มีร้าน dungeon นะครับ เป็นร้านค้าเพิ่มที่หน้าทางเข้า dungeon นะครับ ไหนดูซิ dungeon ใหม่ ก็จะเป็นมีฮอกนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นั่นเอง เมื่อเรามาคุยเนี่ย ก็จะสามารถแลกได้นะครับ ของนางนี้นะครับก็จะมีท่าเต้นใหม่ นี่ นะครับ อันนี้เป็นท่าเต้นใหม่นั่นเองนะครับ dungeon นะครับ สามารถ drop เหรียญได้แล้วนะครับ เป็นรางวัล HP ศัตรูนะครับ ใน dungeon เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ถ้าใน dungeon เนี่ยจะสุ่มทุกๆการ reset นะครับ ร้านค้านะครับ trial 1แล้วก็2เนี่ยจะถูก reset ใหม่นะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยจะมีของใหม่มาให้แลกนะครับ ซึ่งของที่มาให้แลกเป็นของใหม่เนี่ยก็จะเป็นชิ้นนี้นั่นเองนะครับ นี่ ซึ่งจะเป็นรูปปั้นอันนี้นะครับ สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้นะครับ ได้ราคาดีอยู่อ๋อแล้วก็มี mission NPC ใหม่นะครับ ก็จะเป็น mission ของอัสตานะครับ ซึ่งอัสตาเนี่ยจะยืนอยู่ด้านหลังร้านขาย skin นะครับ mission เอเลน2เอเลน3เอเลนเนี่ยจะยืนอยู่ด้านหลัง summon นั่นเองนะครับ แล้วกูรูแกนเอลเดอร์นี่ เป็น secret นะครับ ผมยังหาไม่ได้ ส่วน mission ของเดฟนะครับ บนภูเขาเนี่ย เราจะต้องไป ปีนเถาวัลย์เนี่ยนะครับ ขึ้นไปตรงที่ summon นะครับ แล้วก็ไต่ก้อนเมฆไปผู้ชมเห็นภูเขาอันนั้นไหมครับนะวิธีง่ายๆเลยครับ เดินมาตรงขอบนี้ครับ กดกระโดดแล้วค่อยเดินนะครับ แล้วกระโดดอีกทีหนึ่ง กะให้ถูกครับ มันจะลงพอดีแล้วมันจะไม่ตกนะถ้าโชคดีแล้วก็ แล้วค่อยๆปีนต้นถั่วขึ้นไปฮะ ปึ๊บพอเราขึ้นต้นเมฆได้นะครับ โดดมาต้นเมฆนี้ โดดต่อนะครับไต่ไปเลยครับ พอถึงจุดนี้นะครับ เห็นเหลี่ยมโดดขึ้นมาเลยครับ เราก็จะขึ้นได้ อันนี้ก็เป็น quest นะครับของเดฟนั่นเองพอเราคุยนะครับ ก็จะมี challenge ให้เราทำซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะได้เพชร1,000 แล้วก็ถ้า emote อะไรไม่รู้นะครับ 40% นะครับ ไม่สามารถดูได้ด้วย เพิ่มพรนะครับให้กับอควา PU นะครับคอกโคไดแล้วก็ตัวในนารูโตะนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ นะครับ แล้วก็ตัวละครในเซเลอร์มูนนะครับ ปรับระบบ PVP นะครับ ปรับ Leaderboard แล้วก็ Elo ใหม่ แก้ไขช่องโหว่นะครับ แล้วก็บั๊กที่ใช้ในการเอาเปรียบนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอัปเดตทั้งหมดนะครับของ All Star Tower Defense X อัปเดต 2 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องAhRoomJorนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บายจ้า บาย